พี่น้องครับคลิปที่6ทีแรกว่าจะปิดท้ายคลิปที่5แต่คลิปที่6ตอนนี้ กำลังช่วยกัน ยิงหมดครับ โอ้ เชือกรัดคอไม่รู้ว่าจะแก้ทันไหม มีเทพองค์ใหญ่มาด้วยก็คือที่
ใช่
มีเทพเยืององค์ใหญ่ ตัวแทนนะครับ มาแก้ เพราะว่าคนทรงเข้าแล้ว ตัวแทนเทพก็จะเหนื่อยครับดู ไม่ถ่ายไม่ได้เลยครับคลิปนี้
หนึ่งมัด
มีผ้าเปียกไหมมีกระดาษเปียกไหม
ไม่มี
ไป
เอากระดาษทิชชู่ก่อนเปิดลูก
พี่น้องครับ ดูก่อนเป็นคนทรง ระหว่างเป็นคนทรง และก็หลังจากเทพออกจากตัวคนทรงดู <laughs> หมดสภาพเลยคนทรง
เก็บไปเลยกินเลย
นี่เลยครับ
คนแก่ก็แก่พอเป็นเนาะนี่ ร่างแก่นี่จกให้ดึงออกมา บ่เคยแก่
งานแหลกเลย
เอามีสบู่บ่ล่ะมีสบู่แล้วล้างนั่นน่ะ ต้องล้างสบู่ถึงจะออกบ่ล้างสบู่บ่ออก เลยสักห้อง
đi lại sao phong đi lại sao phong นี่ผมก็จ่อหายล้อมเลยล้อมนี่
ที่แรกว่าจะถ่ายคลิปสองคลิป ถ่ายไปถ่ายมา บรรยากาศมันตื่นเต้นจนคลิปนี้คลิปที่6แล้วครับคลิปที่6ของการถ่าย ทำ บรรยากาศ ของคนทรงเจ้าที่ศาลเจ้าวัดญวน จังหวัดมุกดาหารนะครับในวันนี้วันเสาร์ วันศุกร์ ที่27 มิถุนายน 2568เข้าสู่สภาพปกติแล้วครับ <laughs> เข้าสู่สภาพ <laughs> เข้าสู่สภาพปกติแล้วครับพี่น้อง เข้าสู่สภาพปกติก็เข้าห้องน้ำก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอ Toy Kuwan ขออนุญาตถ่าย 6 คลิป จะลง Facebook ลง YouTube ถึงเวลาอยากรู้เรื่องราว ของคนทรงเจ้าที่จังหวัดที่ศาลเจ้าวัดยวนจังหวัดมุกดาหาร Toy Kuwan ก็ถ่าย ลองดูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวติดตามทาง Facebook Toy Kuwan ติดตามทาง YouTube ก็จะมี ครับ <laughs> พี่น้องตอนนี้มัน3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับงานศพก็ เบาบางแล้ว เบาบางแล้ว คนก็จะเริ่มกลับแล้วเพราะว่า พรุ่งนี้28 มิถุนายน 2568
กลับก่อนครับเสียตาย
ครับผมก็จะมีพิธี ส่งศพคุณพ่อกือ วังบา เวลาบ่าย 14 นาฬิกา ที่สุสานชาวเวียดนามจังหวัดมุกดาหาร Toy Kuwan รายงานนะครับสวัสดีครับ